นะแล้วเกิดมาเพื่ออะไร นะ อย่างเงี้ยมาเรียนรู้อริยสัจสี่ นะ เพื่อจะไม่ต้องเกิดอีกเพราะเกิดเนี่ยทุกข์ไหมล่ะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายทุกข์ไหม นะใครๆในโลกนี้ก็ต้านทานสิ่งเหล่านี้ไม่ได้พรหมก็ต้านทานไม่ได้ ใช่ไหม พระองค์ก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ พรหมปรารถนาไม่ให้แก่ก็ต้องแก่ ปรารถนาไม่ให้เจ็บก็ต้องเจ็บนะ ท้าวเวสปจิตติป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก พระศาสดาก็ตรัสเทวดาก็แก่เจ็บตายหมดน่ะ เราจะหนีไปภพไหนอ่ะ คติห้าพระเจ้าก็เห็นหมดละมีแค่เนี้ย ไหนจะไปภพไหนที่จะรอดไม่รอดสักภพหนึ่ง นะหนีไปเป็นพรหมไปเป็นเทวดา ตายแล้วก็ไปสู่นรกอีก นะจะพ้นนรกทั้งทีเอ๊ะ พ้นไม่สุดอีกแล้ว นะ มันก็ต้องเป็นอริยบุคคลนะต้องหนีทางนี้อ่ะ นะ จะหนีความตายหนีทางไหน นะใช่ไหม แต่คนไม่ได้ศึกษาทางนี้มันก็จะมองเรื่องการไม่ตายเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอนะ คนเราจะไม่ตายได้เหรออย่างเงี้ย ก็เพราะไม่มีใครมาคิดไง แต่ความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยคิด ดังนั้นปุถุชนทั้งหมดเนี่ยเขาจะไม่คิด เรื่องจะแก้ปัญหาความตายหรอก เพราะมองว่าเป็นธรรมดาใครก็ต้องตายไง และบางทีมันยากเกินจะคิดค้นน่ะ ซึ่งมันก็ยากจริงๆเพราะคนจะคิดค้นได้เองน่ะคือต้องพระพุทธเจ้า แต่ถ้า เราเชื่อในการตรัสรู้ของท่านเนี่ยเราก็จะ มาลองฟังท่านดูว่า ท่าน มีเหตุผลอะไร ในการที่บอกว่าไม่ตายนะมันมี ใช่ไหม อาชาตังมีนะ อย่างเงี้ย ไม่เกิดนะมีอมตะเนี่ยมี ก็น่าสนใจลองฟังดูซิ พอเราฟังดูก็มีเหตุผล ใช่ไหมพระองค์ก็บอกว่าอ้าวแล้วตายมันมีจากเหตุอะไรล่ะ พระองค์ก็โยนิโสมนสิการไปเพราะอะไรมีชรามรณะจึงมี อ๋อเพราะชาติมีก็มันเกิดมาไงมันเลยตาย ใช่ไหม เนี่ยก็คิดง่ายๆอย่างนี้ก่อนใช่ไหม อันนี้ก็คิดต่ออ้าวแล้วเกิดมันมีเพราะอะไร ใช่ไหม ทำไมต้องเกิดนะ ก็มันมีที่เกิดสิ ใช่ไหม ไอ้พวกปลามันมีที่เกิดก็ไปเกิดเป็นปลาที่เกิดมันไอ้นกก็มีที่เกิดเกิดเป็นนกนะ แต่ละผืนนาก็มีที่เกิดของมันใช่ไหม สัตตานังไปยึดอะไรล่ะ